เฮ้ยคันมึงเบิ่งคลิปกูเด้อมึงหัวมึงซัวแห้งเด้อมึงสาดซัวมึงซัวแห้งเด้อกูบอกให้เด้อแม่มึงนี่นี่ มึงเฮ็ดกับเรามึงนี่เรามาใส่กำไลขานี่มึงรับได้บ่แม่ผู้นึงซัวสิอุ้มท้องได้ตั้ง9 เดือน เบ่งมึงมา เลี้ยงมึงซัวมึงสิใหญ่ พี่น้องเขามาเขาอนุญาตถ่ายคลิปไปในเด้อแม่เด้อ
ค่ะ
มากันใจใสครับเอาไหมถือไหม
แม่
มาแต่
อำเภอเดช
อำเภอเดชตำบลบัวงามค่ะ
บัวงามเดียดอุดมห้องนี่บ่
ค่ะหนองสนมตำบลบัวงามค่ะ
มาจะคน
มากันสี่คนมีลูกสาวลูกเขยพ่อ
อ๋อพ่อบ่นี่
ค่ะ
อ๋อนี่คือพ่อบ่ครับ
ค่ะ
ขาบ่ดีบ่พ่อ
โอ้ยที่หามือตีที่มือตีมันเป็นกระดูกทับร่าง
โอ้
เพื่อน
อ๋อกระดูก
ทับเส้นไปเฮ็ดเวียกบ่เซา
ทับเส้นค่ะ
อยู่เดชอุดมอยู่บ้านไหน
อยู่หนองสนมบัวงาม
อยู่หนองสนม
อยู่ไอ้บ้านเดียวกันกับแม่เฒ่าไอ้ออยนี่ล่ะค่ะ
เนี่ยครับ ครับ
อ๋อ
เรือนก็อยู่ใกล้ๆกันนี่นะ
อยู่หนองสนมตำบลบัวงามเฮานี่ล่ะ
อ๋อออยแสงสินนี่
บ้าน
แม่นติดๆ
เนาะ
ครับบ้าน
กันนั่นล่ะ
อ๋อ
พ่อใหญ่เตียเทียง
เรื่องเล่าวเป็นยังไงบอกไอ้ฟังดูอีหยังมีหยังเขามา
ตั้งแต่เริ่มแรกเลยน่ะ น้องอะ น้องคนกลางนะคะน้องสาวคนกลางไปเล่นพวกแชร์พวกโปทองอิหยังจั่งซี้นะอ้าย
อ่า
บัดทีนี้ก็ เหมือนกับแบบว่าลูกค้าเยอะน่ะแล้วก็เป็นการแบบหมุนเงินบ่ทันโกงเขาอิหยังจั่งซี้นะ
อืม ซื้อไม่เอาไม่ เอาไม่
ไอ้มัน
น้องนี่หมายถึงว่าน้องในสายเลือดบ่
แม่นค่ะ
น้องแท้ๆเป็นลูกแม่เลยบ่
แม่นแม่น
ลูกแม่ลูกพ่อมันเป็นหยัง
เออสามคนเนาะเอาก่อนหนูนี่เป็นคนที่หนึ่ง
เออ เป็นเอื้อย
ผู้คนที่สองที่นี่น้องคนที่สองเนี่ยเป็นคนเฮ็ด ตัวนี้เนี่ยเป็นเฮ็ดแช่เฮ็ดหยังจังซี่นะคะ
อ่า อ่า
ก็ว่าเป็นโปทองเป็นแช่เนาะหนูก็บ่ฮู้นำเขาดอกเขาก็ว่าหมุนเงินแบบแต่ว่ามันหลายมาที่นี่เกิดการแบบว่าจ่ายเงินเขาบ่ทันอิหยังจังซี่นะก็ว่ามีการโกงกันเกิดขึ้นแต่ว่าเพิ่นน่ะเอาสมุดบัญชีแม่ไปใช้
อ่า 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 อืม
เพราะว่ามาอยู่นำแม่
อืม
แต่พวกหนูนี่อยู่คนละบ้านกัน
อืม
เพิ่นก็เอาแม่ก็เอาไปให้ใช้
อืม
เอาไปให้ใช้แล้วบัดมันก็เลยพัวพันมาถึงแม่แต่เดี๋ยวแม่ก็เลยติดเรื่องติดราวไปนำนะเพราะเขามีการแจ้งความอิหยังเกิดขึ้นจังซี่นะค่ะ
อ่า อ่า อืม เรื่องเล่าแบบไหนจังไหนที่นี่
ตรงนี้ก็จะเป็น ของชลบุรีมันจะมีผู้เสียหายหลายนะคะประมาณ 20กว่าคนได้
อืม อืม
ที่เขาก็เลยไปแจ้งความกัน
อืม
พอไปแจ้งความ แม่นี่ก็จะถูกดำเนินคดีนำเพราะว่าเป็นเจ้าของบัญชีเขาว่า
อืม
เพิ่นเลี้ยงดูแม่ครับแม่บริหารเงินทุกอย่างได้เอา
จั่งซี้ เออ
อืม
เงินฝากให้แม่ไปซื้อปุ๋ยซื้อหยังก็คือเพิ่นเป็นผู้ไป
แม่นก็เพิ่นรับผิดชอบหั้นนะเ
ครับ
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็นำไปใช้
พราะหนูน่ะก็ดูแลครอบครัวหนูจั่งซี้นะ
ทางบ่ถูก
อืมอืม
แต่ว่าบัดนี้มันก็ พอ
อืม
พอที่นี่ กับมีเรื่องอยู่ตัวนี้เป็นของชลบุรีตำรวจเขาก็เลยออกหมายเรียกมาหมายเรียกมาที่นี่เขาก็นำมาจับเลย
อืม
ต่อมานะนำมาจับก็เอาแม่ไป
แล้วน้องถูกจับอยู่บ่นี่
ถูกจับนำกันค่ะ
ถูกจับน้ำกัน
ก็ใส่กำไลขาคือกัน
แม่ก็ถึงน้ำ
ค่ะ
แม่น
เพราะว่าเอาบัญชีนี่ก็แน่ว่าดูขอบัญชีไปใส่แม่ก็เลยว่าเพิ่นให้เพิ่นขายพวกเพิ่นขายอันพวก
ซึ่งขายทองขายหยังจังซี่พวกออนไลน์จังซี่นะคะแต่กี้
แป้งพวก สบู่นั่นนะค่ะแต่ก่อนมันลูกค้ามันหลายมันก็ผัดโอนเงินเข้าบัญชีแม่แม่นั่นเข้าใจว่าลูกนี่สิเอาบัญชีไปแต่ว่าบัญชีแม่อยู่บ้านเนาะมันสิให้กดเงินมาใส่จังซี่นะค่ะ
อืม
แม่ก็บ่เคยกดเงินในบัญชีเดียวนั้นจักเทื่อบาทหนึงสลึงหนึงแม่ก็บ่เคย
เงินบ่เป็นดอก คนบ้านเฮาเฮ็ดหยังบ่เป็น
คือสมมุติบัญชีน่ะมันทิ้งไว้อยู่บ้าน
อืม
แม่นบ่แม่
ค่ะ
สมมุติบัญชีทิ้งไว้อยู่บ้านแต่ว่าเขาเนี่ยจะใส่ผ่านแอปโทรศัพท์นะพี่
เปิดไว้โดนนั่นล่ะ
อืม
เขาจะใส่ผ่านแอปโทรศัพท์กดเงินถอกเงินเขาอิหยังซี้นะเขาก็กดได้เบิด
อืม
แม่ก็เลยบ่ฮู้เรื่องเห็นนำจังซี้นะ
อืม แล้วกระบวนการนี่ไอ้ที่ขึ้นศาลอยู่ชลบุรีนี่แม่ก็ไปขึ้นศาลแล้วแม่นบ่
แม่นค่ะ
ไปแล้ว
ถูก
ไปแล้ว
ค่ะ
ดำเนินเอาง่ายๆคือถูกดำเนินคดีแล้วแม่นบ่
แม
เที่ยว่
ค่ะ
น
แล้วล่ะ
ตัวนี้ก็คือเขาก็นัดไกล่เกลี่ยกัน
ไปเที่ยวแล้วเพิ่น ไกล่
เกียร์
อิหยังเลย
เกลี่ยกัน
แล้วล่ะ
นะคะ
แล้วนัดไกล่เกลี่ยกันสิไปวันที่ 18นี่ค่ะ
ตัวนี้ ไปเขาคุกกับเขามาแล้วประกันออกมาแล้วล่ะ
เอาคุกแล้วประกันตัวแล้ว
แม่นแม่น
ตอน
ไกลเกลี่ยกัน
คืออยู่ในระหว่างอันนี้อยู่นะค่ะ
ใส่กำไลขาพร้อมบ่เนี่ย
แม่นค่ะ
ก็ให้
ก็ใส่ไว้ติล่ะ
อ๋อ
ตัวสำคัญบ้านนี้ตัวนี้
ไปตลอด
ก็ใส่ไว้
ได้
ได้ปีกว่าแล้ว
ทั้งสองคน
อืม
หนีไปใส่แล้วแมว
ตัวนี้ก็คือเที่ยวไปหนูก็เป็นคนพาไปพามาจังซี่ติล่ะบัดที่นี่
แล้วที่นี่ที่มาถ่ายหรือมาเรื่องอย่างมาที่นี่
บ้านนี้มาหาอ้ายบัดมันมีอีกเรื่องนึงบ้านนี้
เรื่อง
เรื่องผู้น้อยบ้านน้องคนน้อยเป็น
ลูกอีกวะนี่
ค่ะ
ลูกคนสุดท้องบ้าน
คือมีแต่ผู้คำ คุ้นๆเนี่ยประเด็นนี้
ผู้ยิ่งเบิด
ผู้คุณกว่าหมู่
ผู้
แล้ว
แฮะ
ยิ่งพร้อมบ่แม่
ค่ะ
ยิ่งเบิดผมได้ลูกสาว3
แต่ว่าเพิ่นเป็นทอม
คน
ลูกแท้ๆบ่แม่
แม่น
ค่ะ
แม่น
ลูกสาวลาแท้ๆ
เฮาเบ่งมันออกมาพร้อมนี่นะ
ค่ะ
เฮ้ยคันมึงเบิ่งคลิปกูเด้อมึงหัวมึงซัวแห้งเด้อมึงสาดซัว
นี่ค่ะอ้าย
แม่มึงเนี่ยนี่
ส่งเรียนหนังสือ
เนี่ย
นี่บ่มันซื้ออย่างนี่
มัน เป็นทอม
คือธัญรักษ์ต้นโพ
ติดต่อไปไหนอยู่บ่นี่
บ่
บ่
บ่ได้
ค่ะ
ค่ะตั้งแต่มื้อ
เลยแต่ปลาย
หายไปเลย
ลงมา
มีหมายจับมันบ่
ห่วย
ไม่ใช่
ประจานมันเลยนี่มึงมาฟ้องกูแน่นี่มึงมาฟ้องกูนี่
เนี่ยค่ะ
มึงสาดซัว โอเคตามนี่ล่ะกูบอกให้ แม่ว่าแม่มันเห็นหยังเจ้าอีกนี่อีนี่
นี่ล่ะ
ลักรถไป
ลักรถไปลักเงิน
ลักรถลักเงิน
รถ
ลักเงินลักทองทองนั่นเอาไป
เงินในบัญชี
มีหมายจับมันบ่วะเนี่ยนี่ผมอยาก
สองเทื่อ
หมายจับนั่น
นำเหยียบข้อไหม
หมายจับน่ะหนูไปแจ้งแต่ว่าเขาบอกว่าเรื่องของครอบครัวเขาบ่อันนี้
นี่ ไปแจ้งแล้วเพิ่นบ่ทันออกหมาย
โอเคครับ
ให้นะเดี๋ยวค่ะเขาก็ลงจังซี่ให้หนู
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเอา
เพิ่นว่ามันมีหมาย
เขาก็ลงจัง
จากอันนี้
เว้า
ซี่ให้
มานี่
ต่อเว้าต่อเว้ามา
หนู แล้วที่นี่มันก็ณตอนนี้น่ะม
อืม
มันัมี
นมีหมายเรียกจากบางบัวทองมา
อืม
แม่ไปพ่วงอีกมีซื้อแม่
ว่าแม่ไปพ่วง
อืม
ว่าแม่ไปยักยอกทรัพย์กับมันจังซี่นะซึ่งแม่น่ะอยู่บ้านบ่ได้ไปไสแต่ว่าเอกสารแม่น่ะมันติดไปกับรถคันที่มันขโมยไปนะคะ
อืม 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 อืม
หนูก็เลยว่ามันอาจจะเอาเอกสารแม่ทั้งหมดน่ะไปปลอมแปลงแต่นะ
เดี๋ยวให้ผมถามอีกรอบเนาะว่าความยืนยันของผมเนาะลูกแท้ๆบ่นี่แม่
ค่ะ
คลอดมาเลยบ่
โอ้ย
มันคือสัวเลยเฮ้ยมึงสัวแห้งเลยกูบอกให้เด้อแม่มึงนี่นี่ มึงเฮ็ดกับเรามึงเนี่ยเรามาใส่กำไลขาเนี่ยมึงรับได้บ่แม่ผู้นึงซัวสิอุ้มท้องได้ตั้ง9 เดือน เบ่งมึงมา เลี้ยงมึงซัวมึงสิใหญ่ ยุ่งกัดเราก็ปัดให้ ยุ่งและแมงวันไตเราก็ไล่ออกให้มึงบ่สำบายเราก็ป้อนยาป้อนไข่ป้อนน้ำมึงซัวมึงสิใหญ่แลนได้ซัวมึงสิอ้าปากห้องได้มึงสิเว้าได้ มื้อนี้มึงมาเฮ็ดกับเราจังซี่ใส่แม่เจ้าใส่กำไลขาย้อนลูกนี่บ่
ค่ะ
แล้วผมก็ถามเจ้าว่าเจ้าก็บ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแม่นบ่
บ่แม่บ่ฮู้หยัง
ทุกมื้อนี้เจ้าใส่ชีวิตอยู่นำแถวเดชอุดมแม่นบ่
อยู่บ้านตลอด
อยู่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านสามารถยืนยันได้บ่ว่า
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ
โตเจ้าอยู่นำหมู่บ้านนำบ้าน
ค่ะ
ลูกต้องให้ซาหน้ากำเนิดโดยมันน้องสนมนี่แหละครับบัวงามนี่แหละตำบลบัวงามเฮานี่พอควายพอหน้าแต่ว่าลูกบ่ได้เคยเฮ็ดนานำดอกมันจะส่งให้เรียนอย่างเดียวเบิด
เรียนก็เรียนบ่จบค่ะ
บ่จบจักคน
อืม
พ่อแม่บ่ได้เฮ็ดหยังเลยส่งให้เรียนตลอด ลูกกับสองเฒ่า
คือตอนนี้อ้ายบอกนะความรู้สึกอ้ายตอนนี้มันของขึ้นแน่เด้ มันรับบ่ได้
ยังว่าโอ้ยจะมันเฮ็ด
แค่เฮ็ดให้แม่ทุกข์ใจก็บ่แห้งแล้วอันนี้มาเฮ็ดให้แม่ติดคุก
พ่อแม่นอนไห้ซิกๆแล้วอ้ายเอ้ย
แม่ย่าน
เอาเป็นว่าคือมาถามมาหาอ้ายนี่คืออยากให้ปรึกษาแบบใดยังไงซอยเหลือแบบใดเอา
อยากให้อ้ายนั่น
อยากฮู้ว่าจังได
รถนี่ก็บ่
รถนั่นหนูนั่นบ่มีอันนี้ละล่ะว่าบ่มีหวังอะนะว่ามันจะได้คืนหรือบ่ได้คืนแต่ว่าณ
บ่มีใครใช้มันคือบ่มาส่งมันเอาไปจากเรือน
ไปขายแล้วบ่จักโม่
ตอนนี้หนูอยากให้จับได้อะนะคือจับมันมาดำเนินคดีซะนะ
จับได้ก็ต้องไปหนู เอาสินะหนูต้องฟังเด้อกระบวนการตามข้อกฎหมายอ้ายมีหน้าที่จับตามหมายจับอ้ายมีหน้าที่ดำเนินการตามปวิอาญาการสิจับคนใดอ้ายจับได้อยู่สองอย่างจับโดยซึ่งหน้ากับจับตามหมาย
ค่ะ ค่ะ
ขันหนูมีหมายจับมาได้ไปเข้าสู่กระบวนการพนักงานสอบสวนที่เขาไปขอคำร้องต่อศาลออกหมายจับอีนางนี่ ให้อ้ายได้เอามาให้อ้าย
ค่ะ
อ้ายสิดำเนินการในทางลับให้อ้ายสิจับเองหรือใช้ทีมงานอ้ายจับก็อีกเรื่องนึงอันนี้มันเป็นหน้าที่ของทางพนักงานสอบสวนเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
หนูต้องไปเดินเรื่องต่อ รวบรวมพยานหลักฐานมาให้เพิ่นเพื่อจะขออนุมัติศาลออกหมายจับนะอ้ายมีหน้าที่จับ
แต่ว่าที่เพิ่นตำรวจอยู่เดชเพิ่นบอกหนูนะหมายจับน่ะอยู่บนน่ะเขาก็ออกมาแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้แต่ว่าเขาบ่ได้มาให้แต่ว่าอยู่เดชก็มี
เนาะ ก็ไปคัดหมายมา ก็ไปคัดหมายมา
เดี๋ยวหนูไปเอาออกอยู่เดชมาให้
คันมีหมายมาก็เดี๋ยวอ้ายประสานเดชอุดมก็ได้
อันอยู่เดชอันเดียวก็ได้เนาะค่ะ
สายได้ก็ได้หมายว่าแต่มีหมายจับเด้อน้อง
โอเค ค่ะค่ะ
ก็ถือหมายมาเดี๋ยวไปดำเนินการจับกลุ่มในข้อหายักยอกทรัพย์หรือลักทรัพย์ก็ดูเบิ่งตามหน้าหมายอีกเทื่อนึง
ค่ะ
นะแล้วส่วนอีหยังต่อถามยังอีกที่นี่
ก็คือ
อยู่บางบัวทองนี่ล่ะ
ของบางบัวทองนี่
แม่บ่เกี่ยวนี่นะครับ
หนูก็ต้องพาแม่ไปนี่อีกก่อนแม่นบ่คะ
คือถ้ามีหมายเรียกมาอย่างนี้นะ
แต่ว่าตอนนี้หนูโทรไปหาเขาเขาบ่รับเดะนี่
ขันมีหมายนัดมานะเขาเอ่นว่าหมายนัด
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องไป พบพระศาลเพิ่น นะ
โทรไปเพิ่นบ่
ศาล ต้องไป
เออต้องไปก่อนครับ
อืม
ต้องไปพิสูจน์ทราบพิสูจน์ข้อเท็จจริงกับศาลเพิ่นนะหนูก็ต้องมีพยานเจ้าต้องมีพยานเอกสารพยานบุคคลว่าเจ้าบ่ได้กระทำความผิดนั่นก็เป็นกระบวนการของยายอีกเทื่อหนึ่งตอนนี้โอ้ความในใจเจ้ามองว่าลูกเจ้าพาเฮ็ด เฮ็ดซัวน้ำเจ้านั่นก็เป็นเรื่องที่เฮาเว้ากัน แต่ผู้ที่เพิ่นที่ว่าผิดบ่ผิดนี่เป็นผู้เป็นเพิ่นเป็นศาลเข้าใจเนาะยายเนาะ อันนี้มันก็ต้องว่าไปตามกระบวนการในขั้นผมแนะนำเบื้องต้นเจ้าไปแจ้งความลงประจำวันไว้แน่ นะว่าตัวเจ้านี่บ่มีส่วนรู้เห็นในการกระทำความผิด นี่คือเว้าตามข้อเท็จจริง
ครับ
ตามในรูปแบบผมเด้อ
ค่ะ
คือขันเฮาบ่ผิดเฮาก็ต้องไปลงหลักฐานไว้
แต่แม่ก็อยู่แต่บ้านเนาะ
ขันอยู่แต่บ้านก็ไปลงบันทึกสมุดของหมู่บ้านก็คือกับผู้ใหญ่บ้านไว้นำ
นี่คือบางบัวทองสิแม่ก็บ่เห็นจักเทื่อบ่ได้ไปจักเทื่อ
ให้ผู้ใหญ่บ้าน
ใช่
นะ
อันนี้ไปว่ายักยอกใช่
ลูกเต้าลูกหลาน ยืนยันว่าเจ้านี่อยู่ในบ้านบ่ได้ไปโกงไผ โทรศัพท์เจ้าเล่นได้ซ้ำใดประสิทธิภาพในการเล่นมือถือออนไลน์เจ้าเล่นได้ซ้ำใดก็ให้นั่น
ลูกสาวหลาลักไปเดียวแม่ก็บ่ซื้ออีกเลยโทรศัพท์
หลังจาก กันนั่นละ
โทรศัพท์มีแต่โทรออกโทรเข้าซื่อๆ
โทรศัพท์ก็
คือเอาเป็นว่าไปเว้าให้เพิ่นฟังนี่เพิ่นสิบ่ฟังปานใดเนาะยายเนาะด้วยประสบการณ์ผมเนาะ
เล่นหยังก็บ่เป็นเออ แม่นค่ะ
ค่ะ
ยายต้องมีพยานบุคคลพยานเอกสารพยานนิติวิทยาศาสตร์พยานวิทยาศาสตร์พวกนี้นะ
ไปหาผู้ใหญ่บ้าน
แต่เอาเป็นว่าบางบัวทองนี่หนูก็ต้องพาแม่ไป
ค่ะ
อาจสิเมื่อยแน่เนาะแม่เนาะมันถือว่าโอ้มันกรรมจะมันกรรมอีหยังเนาะแม่ผมได้ยินผมก็รับบ่ได้อยู่ลูกเฮ็ดกับแม่แนวนี้
แต่ว่าไม้น่ะเพิ่นออกมัน
แต่ผมฝากไว้เด้อคันคลิปนี้นะ มึงเห็นหรือมึงเบิ่งคลิปกูอยู่เด้อ มึงบ่สิตนแม่ก็พองบ่ เพิ่นซัวสิเลี้ยงมึงใหญ่มึงเฮ็ดกับเราสิเหลี่ยมมันมีอยู่ซุคนนั่นล่ะกูบอกให้มึงใส่มันถือคนแน่อีผากมึง มึงเฮ็ดจังซี่กับแม่เจ้าของพ่อเจ้าของ พี่น้องเจ้าของ ขันบ่มีปัญญาแดกแมงลงไปอยู่ในสางห่างผู้เดียวพุ่นมึงไปสร้างปัญหาให้ผู้อื่นสร้างปัญหาผู้อื่นบ่พอเนี่ยนี่แม่ผู้บังเกิดเกล้ามึงเป็นไม่ได้มึงมามอบโตนะบ่จักสิไปมอบโตไผมึงมามอบโตกูนี่มานั่งอยู่แค่นี่โลด เอ้ยกูบอกมาล่ะเบิ่งนี่ล่ะเฒ่าๆมาใส่กำไลขาย อยู่จังสิ จักแนวใด แต่สิโตนเราต้องเสียเวลาอีกเนาะแม่เนาะ ก็เอาเป็นว่าเอา ในส่วนนี่บอกเรื่องของเอกสารและกระบวนการอ้ายก็ให้คำแนะนำได้ตามนี้เด้อน้องเพิ่นมีหมายนัดมาก็ต้องไปพบเพิ่น อย่าขัดหมายนัดอย่าขัดหมายเรียกเข้าใจบ่
แต่ว่าหมายเรียกอะเพิ่นไปรษณีย์เขาก็เอามาให้
หมู่บ้านนี่
เมื่อวานเด้ค่ะ แต่ว่าในหมายน่ะบอกว่าให้ไปภายในวันที่6
ให้ 5 โมงแลงค่ะ
เฮาเซ็นรับเวลาใด
ภายในมื้อวานนะ
เสร็จแล้ว 5โมง
เขามาให้จักโมง5 โมงแลง
จะโทรเอาสิโทรนัดไปทั้ง
มื้อนี้หนูโทรไปแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่รับโทรศัพท์เดะรับแล้วก็บอกว่าจะโทรกลับมาจั่งซี้นะแต่ว่าก็ยังเงียบอยู่ บัดนี้ถ้าสิว่าสิโทรไปอีกก็สิว่าจู้จี้โพดจั่งซี้นะก็จักสิว่าจั่งใด
ก็บ่เป็นหยังก็ลองโทรไปอีกเทื่อนึง
ค่ะก็ต้องเป็นมื้ออื่นล่ะหนูจะโทร
ไปได้มือใดก็ไปว่าแต่เฮาไปเฮาแสดงความบริสุทธิ์ใจนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือการแสดงความบริสุทธิ์ใจก็ต้องคือต้องไปแจ้งความลงประจำวันไปเป็นหลักฐานแน่นะเฮาได้รับหมายเรียกจังซั่นจังซี่เมื่อวันที่เท่านี้เท่านี้ก็ลงประจำวันไว้
ค่ะ
นะเวลาเท่านี้เท่านี้
ค่ะ
ทุกอย่างต้องดำเนินการด้วยเอกสารและขั้นตอนน้องๆล่ะเอกสารนี่เป็นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเวลาแถลงต่อศาล
ค่ะ
ขันเขาบอกแต่ปากเปล่านี่มันก็ได้แค่ปากเปล่า ขันมีเอกสารมาเพื่อยืนยันมันก็เป็นประโยชน์
มาหา
ค่ะ
นะ กระบวนการต่อจากนี้ไปข้อเท็จจริงผมไม่สามารถยืนยันได้ว่าแม่สิถือหรือผิดนะครับเด้อผมบ่แม่นศาลแต่ในข้อวิธีการกระบวนการผมสามารถแนะนำได้ว่าโอเคเขาได้หมายนัดแม่ก็ต้องไปพบเขาเนาะแม่เนาะ ส่วนขั้นตอนต่อไปนี่ขันมันบ่รู้ว่าลูกสาวแม่มันสิเอาข้อมูลแม่นี่ไปนำสู่กระบวนการทางความผิดอันใดอีกผมบ่ทราบ ขันวิธีการที่ดีในการกันตัวแม่แม่ก็ต้องไปลงประจำวันไว้เป็นหลักฐานนำ
ค่ะ
ว่านางนี่ อายุเท่านี้บ้านเลขที่เท่านี้นะประกอบอาชีพนี่ บ่ได้มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวข้องกับพฤติการดังกล่าวที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ไป ซึ่งมีนางกอไก่ขอไข่นี่ซึ่งเป็นบุตรของตน นำอันนี้ของตนไปทำกระทำความผิดในรูปแบบต่างๆฉ้อโกงชาวบ้านฉ้อโกงประชาชนอย่างนั้นซึ่งตนมีส่วนรู้เห็นเอกสารชิ้นนี้มันก็จะเป็นเอกสารที่กันตัวแม่ ได้ในระดับหนึ่ง นะเอาตามนั้นละกันนี่คือขอแนะนำจากผม นะผมอาจจะไม่ได้เรียนเก่งปานใดแต่ประสบการณ์ผมกับพ่อหูพ่ออันนั้นมาอยู่ ก็เป็นกำลังใจให้ละกันเนาะน้องเนาะ จักสิว่าแนวใดเว้ยแนวนี้
เดี๋ยวว่าย่านเพิ่นเอาไปเฮ็ดกับตัวผู้อื่นอีกนั่นแหละ
อะไร
มัน
ครับ
จำเป็นต่อเฮา
แน่นอนล่ะมันเวียนอีกแน่นอนล่ะเฮ้ยมันซื้อหยังแม่บอกว่านี้คันเอา
มันสื่อจอย
บอกรถเจ้าหาเถื่อมันเบิ่งคลิปนี่อยู่บอกมีหยังอยากบอกก็มันบอกเลย
ท่านบ่รับต้นโพค่ะชื่อเด่นชื่อน้องจอย
คุณน้องจอยเนาะ
คุณน้องจอยค่ะ
บอก ไปเอาส่วนมันเบิ่งอยู่เอาเจ้าอยากบอกหยังก็มัน
มันเป็น
โจรแม่บ่
แม่เศร้ากินฮอดแล้ว แม่เศร้ากินฮอดแม่บ่กล้าเอามาไว้บ้านแล้วแม่ย่านคันเพิ่นจับได้แม่ขอให้ขังไว้ตลอดชีวิตเลย แม่บ่เอาอีกแม่ย่านมันมาฆ่าหาขอเงินบ่มีนะเฮาบ่มีเงินแล้วหาขอเงินขอหยังบ่ได้ก็สิฆ่าลูกฆ่าหลานฆ่าพ่อฆ่าแม่
อืม อืม
แม่คิดไปเบิดแม่นอนบ่หลับ
อืม
แต่ในใจนี่แม่คิดฮอดลูกดีๆ
อืม
คิดฮอดนั่นตื่นมากลางคืนนั่นซัวปานใดแม่ก็จนได้หายเจ้าของว่า
แม่สิสู้
อันจะแม่นเป็นแม่เขาก็คักเนาะ
อืม
ลูกมึงซัวปานนี้มึงคือคิดฮอดแท้แม่ได้ว่าให้เจ้าของแบบนี้
อืม แม่นี่แหละครับแม่เข้ามาแม่ต่อให้มือหนึ่งลูกยืนบนหลักประหาร
ค่ะ
เขาคำสุดท้ายก็เป็นแม่นี่แหละเพราะฉะนั้นแล้วขันมึงเห็นเราเข้าเบาเมื่อกี้นะ
ก็จะว่าแม่ ค่ะ
แม่คนก็ยังหักมึงอยู่กูก็อยากให้มึงหักแม่เพิ่นคืนแน่เด้อ
เพราะว่าอีหยัง
อันใดมึงนั่นได้มึงกลับมาที่ตนศาสตร์เล่ามึงไปรับผิดแทนเล่าให้เบิด
แม่ทุกข์ เพราะว่าแม่ทุกข์ย้อนลูกคนนี้
เป็นกู
ไปงวดแรกนั่นทองนั่นยังอยู่สลึงหนึ่งสิพ่อ8
ไม่อายนะ
บาท เงินนั่นก็ พ่อขายเขานั่นก็ดักเอาเป็นแสน มันก็อีหยังอีกมันดักเอาไปรอบรุ่นอีกทอง3 บาทอีก
รถล่าติดหนี้ติดสิน
รถ
มันไปกู้หนี้ยืมสินมาก็ไปใช้นะคะอ้าย
รถแม่พร
ก็ไปยืมเงินเขาไปใช้
แม่
ไปจำ
หนี้ให้
ผ่อนรถสี่ประตู
เดี๋ยวมันเอาไป
แต่มัน
นั่น
จำอยู่
ไปจำ
ผ่อนแล้วพอดีพอดีเขาพอตะโอนมาให้
2 เทื่อ 3 เทื่อ
มันก็เอาไป
โอ้
ไปจำที่เมืองบนก็ 140,000 ว่านายเพิ่นมานายเพิ่นเดี๋ยวเอาให้ดอกนายมาเองมาขึ้นแบกซะ
จำอยู่เมืองอุบลน่ะก็ไปไทย 140,000 บัดท่านี้ รอบรุ่นมากก็ไปจำอีก50,000ก็นำเอาอีก
ช่วงเพิ่นเรียนหนังสือเสียเกณฑ์ละช่วงเพิ่นเรียนมหาลัยที่
บ่แม่นซ้ำหนึ่งคนตัวน้อยๆนึงเด้ค่ะ
เอาเป็นว่าเอาตามนี้ละกันครับบ่เป็นหยังแม่เดี๋ยวในกระบวนการของมันค่ะมันบ่มอบตัวหรือมันบ่มาเข้าสู่กระบวนการคันมีหมายจับมากูนำเหยียบคอมึงเอง
ค่ะ
กูบ่มาค้นซัวเห็นน้ำพอกับแม่แนวนี้นะ ก็เอาเป็นว่า ส่วนกระบวนการก็ว่าไปน้องแม่น้องเนาะ
ค่ะ
ไปพบศาลเพิ่นอย่างนี้ขัดหมายเรียกหมายนัดเด้อ
ค่ะ
มันสิเสียเวลาเข้าไปแสดงความบริสุทธิ์ใจไปแสดงเจตนาบุคคลจะต้องรับผิดในทางอาญาก็ต่อเมื่อได้กระทำโดยเจตนาเว้นจะได้กระทำโดยประมาทเบิ่งเขามีเจตนาหรือว่ามีเจตนาไปบอกต่อศาลเพิ่นฟังละกันเอาไอ้เป็นกำลังใจให้เว้ยเบียร์ไก่กระไรเอาแม่ผมเป็นกำลังใจเจ้าเด้อแม่เด้อครับก็แนวพอเด้อครับผมก็ได้ให้ความแนะนำได้ซ้ำนี่ล่ะแม่นะขันผมสามารถเฮ็ดได้หลายกว่านี้ผมเฮ็ดได้หลายกว่านี้อยู่คือด้วยอำนาจหน้าที่ผมมันมีซ้ำนี่แต่ด้วยประสบการณ์องค์ความรู้ที่มีก็สามารถแนะนำให้เป็นประโยชน์และที่สำคัญก็คือกำลังใจให้มีไทยบ้านเฮาเนาะโอเคมียังคอยโทรหาไอ้หลังไม่ละกันเอาตามนี้ครับครับแม่ไอ้อินยังกันนะซื้อยัง
จอย
จอยขันมึงเห็นคลิปนี้เด้อ มึงคิดเอาละกันนี่แม่มึงนี่พ่อมึงนี่เอื้อยมึง มึงสิเอาในต่อจากนี้ไปมึงคิดเอาใหญ่กูเห็นหน้ากันสวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ